Hola สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาคุย เล่าประสบการณ์ ใน ครั้งแรกของการทำงานธุรการเนาะว่า ครั้งแรกเนี่ย เฟิร์น เข้ามาทำงานได้ยังไง แล้วก็เผื่อเป็นความรู้ให้กับ น้องๆหรือ เพื่อนๆที่ต้องการที่จะทำงานเกี่ยวกับ ด้าน เป็นตำแหน่งเจ้าหน้าที่ธุรการหรือเลขา นะคะ ก็จะมาเล่า ประสบการณ์ครั้งแรกเลยที่เฟิร์น ทำงาน เนาะ ก็เริ่มจากเลย เรียนจบใหม่ เรียนจบมา 3 วัน หลังจากเรียนจบคือได้พักแค่ 3 วัน เพราะว่าตัวเองเนี่ยกลัวไม่ได้งานทำก็เลยไปลงประวัติในเว็บจัดหางานอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็ลงตึ๊ดๆลงประวัติไป หลังจากนั้น 3 วันเนี่ยก็จะมีพี่เจ้าหน้าที่อะค่ะของบริษัทที่เฟิร์นทำงานอยู่เนี่ยเขาก็โทรมา เรียกไปสัมภาษณ์งาน ซึ่ง โทรมาเรียกไปสัมภาษณ์งาน ซึ่งจำได้ว่าความรู้สึกตอนนั้นคือดีใจมากที่เราได้งานทำในขณะที่เพื่อนเนี่ยยังไม่ได้งานทำเนาะแล้วก็ เราก็พอถึงเวลาวันที่เรานัดกันเนี่ยก็คือไปสัมภาษณ์งาน วันที่ไปสัมภาษณ์งานเนี่ยก็คือ นำเอกสาร จำไม่ได้แล้วว่าใช้เอกสารอะไรบ้าง แต่ว่าคือใบจบนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็คือจะพกติดไปด้วย แล้วก็ แต่งตัวสุภาพเรียบร้อยมากๆค่ะ เสื้อผ้าหน้าผมนี่คือต้องเรียบร้อยเลย เรียบร้อย เพราะว่าเป็นที่แรกในการสัมภาษณ์ในการทำงานที่แรกเลย ทีนี้พอมาถึงที่บริษัทเนี่ย ก็ตื่นเต้นตื่นเต้นมาก แต่ว่าเราก็ ยิ้ม ยิ้มอย่างเดียวเลย <laughs> ก็ยิ้มแล้วพอพี่เขาก็จะให้รอในจุดสัมภาษณ์งานนะคะ ก็วันนั้น ก็ได้ทำการสัมภาษณ์งานไปว่าจบจากที่ไหนอะไรยังก็คือเบสิกพื้นฐานเลย แล้วก็ ถามว่าเออเคยทำงานที่ไหนมาอะไรยังไงอะไรเงี้ย ในวันนั้นเนี่ยก็คือเท่าที่จำได้เนี่ยก็คือว่า วันนั้นถือเป็นวันที่โชคดีมาก คือเฟิร์นไม่รู้หรอกว่าเฟิร์นจะได้ทำงานที่นี่หรือเปล่านะ แต่วันนั้นน่ะเฟิร์นดวงดีมากคือ <coughs> ผู้บริหารที่เฟิร์นต้องทำงานตรงกับเขาอะณปัจจุบันเนี่ยคือท่านได้เข้ามาพอดีเลยช่วงกลางวัน ท่านก็เข้ามาแวะถามว่า มาทำอะไร อะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยเฟิร์นก็ ยิ้ม แต่รู้สึกถูกชะตา กับผู้บริหารท่านนี้มากเลยนะรู้สึกถูกชะตาแบบเป็นคนใจดีอะไรเงี้ย ก็ ท่านก็บอกว่า อ่ะ ตำแหน่งอะไรมีตำแหน่งว่างไหมอ๋อเออเออมาเลยทำมาอยู่เป็นเลขาเลยอะไรเงี้ยคือแบบฮะ ดีอะ <laughs> แล้วก็คือ พอหลังจากนั้นท่านก็ไปอะไรเงี้ย แล้วก็เฟิร์นก็มาตกลงในเรื่องของเงินเดือนว่าทำเดี๋ยวจะต้องทำเท่านี้นะพอผ่านโปรแล้วก็จะปรับเงินเดือนให้เป็นเท่านี้เท่านี้อะไรเงี้ยนะตอนนั้นก็คือแบบว่า ก็โอเคแล้วนะได้เงินได้ประมาณนี้ก็โอเคแล้วอะไรประมาณเนี้ย ซึ่ง พอหลังจากที่สัมภาษณ์งานเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มีการเริ่มทำงานเฟิร์นจำได้เลยวันแรกเลยที่เฟิร์นมาทำงานนะเฟิร์นใส่กระโปรงนะแต่งานที่เฟิร์นต้องได้ทำอ่ะก็คือขึ้นไปชั้น4ขึ้นไปห้องจัดเก็บเอกสารที่มีฝุ่นเยอะมากมีเอกสารละเกะละกะคือแบบ งานแรกที่เฟิร์นทำเลยคือ จัดเก็บเอกสาร ให้ เข้าระบบ ISO คือแบบ ร้อน เหนื่อยเฟิร์นจัดเก็บเอกสารอยู่ประมาณ สัปดาห์หนึ่งอะ ตัวมอมแมมเลยกลับไปบ้านเหนื่อยบ่นแม่เหนื่อยเหนื่อยจังเลยแม่นู่นนี่นั่นแต่ก็โอเคโอเคไม่เป็นไร บ่นนะแต่ก็ยังทำงานต่อ ก็หลังจากการจัดเก็บเอกสารนั้นแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยก็พี่เขาก็จะให้ ลงมาทำงานเอกสารงานพิมพ์ อันนั้นคืองานแรกของเฟิร์นเลยนะก็คือพิมพ์จดหมายพิมพ์เอกสารต่างๆที่พี่เขาให้ทำแล้วก็ ในเรื่องของการ จัดเก็บเอกสารเนี่ยก็จะ คือมันเป็นเรื่องขอบเขตงานของงาน ISO อ่ะงาน ISO คือ การจัดทำเอกสารควบคุมเอกสารภายในองค์กร แล้วก็ แจกจ่ายเอกสาร ต่างๆไม่ว่าจะเป็น procedure support WI วิธีการปฏิบัติงาน อะไรประมาณนี้ค่ะก็คืองานธุรการอะ เนาะ ก็ทำตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ก็กี่ปีแล้วอะเกือบ10 ปีแล้วอะไม่เคยย้ายที่ทำงานเลย ก็โอเค ก็ดีอยู่ แล้วก็ต่อมาก็เป็นเรื่องของงานไอทีในส่วนที่เฟิร์นต้องรับผิดชอบก็คือเฟิร์นดูแล ในส่วนที่เฟิร์นดูแลก็จะมีงานไอที งานไอทีเนี่ยก็จะได้แก่ ดูแล อุปกรณ์สำนักงานนะ คอมพิวเตอร์ เครื่องถ่ายเอกสาร โทรศัพท์ อะไรอีกอะโทรศัพท์ ระบบไอที เซิร์ฟเวอร์ กรณีมีของมีอุปกรณ์เสีย เฟิร์นก็ต้องดูแลจัดซื้อจัดหา support มาให้เขาใช้ให้ทันต่อการทำงาน แล้วก็โทรศัพท์เสียก็โทรมาแจ้งเฟิร์น ประสานโทรศัพท์เสียโทรมาแจ้งเฟิร์น อินเทอร์เน็ตใช้ไม่ได้ก็ต้องแจ้งเฟิร์นอะไรกันก็งานไอทีต่างๆ อะไรพวกเนี้ย ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของการงานเนาะประชุม ในแต่ละเดือนเนี่ยก็จะมีการจัดการประชุมหนึ่งครั้ง ซึ่งวันที่ประชุมเนี่ยเฟิร์นก็จะต้องเตรียมห้องประชุม เตรียมอาหาร รับรอง ผู้ที่จะเข้าประชุม เตรียม present นะคะ แล้วก็เตรียมอะไรอะเตรียม present แล้วก็พอถึงวันเนี่ยก็คือจะต้องเชิญผู้เข้าประชุมเนี่ยโทรตาม ถึงเวลาแล้วก็ต้องโทรตามว่าเชิญประชุมนะคะนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยในการจัดซื้อของเข้าประชุมเนี่ยก็คือต้องออกไปซื้อเองนะจ๊ะ ผลไม้เนี่ยคือแต่ก่อนเลือกไม่เป็นเลย ก็มาเลือกเป็นตอนนี้แหละ แล้วก็ต่อรองราคานู่นนี่นั่น blah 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 หาซื้อของต้องถูกและดี นี่คือหัวใจสำคัญถูกและดีเนาะ skill การซื้อผลไม้นี่แบบ ได้เลย แล้วก็ ในเรื่องของการประสานงานต่างๆนะคะ การประสานงานกับหน่วยงานต่างๆ อันนี้ก็จะเป็นหน้าที่อีกหนึ่งหน้าที่ก็คือ <coughs> ประสานงาน ถ้าประสานงานเนี่ยเฟิร์นก็จะประสานงานในเรื่องของการจัดตามเอกสาร เนาะแล้วก็แจ้งว่าอย่างสมมุติว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เวลา ประชุมใช่ไหมเวลาประชุมก็ ไม่สิ การในเรื่องของการประสานงานเนี่ยก็คือ แล้วแต่ที่งานที่จะได้รับมอบหมายเช่นถ้ามีกิจกรรมปีใหม่งานเลี้ยงปีใหม่ กิจกรรม อะไรอะไหว้เจ้าใช่ไหมไหว้เจ้าประจำบริษัทอะไรเงี้ยก็คือ จะดูประสานงานว่าคอยแจ้งกับผู้บริหารว่ามีวันนี้วันนี้นี้ <coughs> แล้วก็ต้องเข้าเวลานี้ ไหว้เวลานี้เวลานั้นอะไรประมาณนี้ค่ะ อันนี้ในเรื่องของงานเลขาเนาะ แล้วก็ส่วนที่เฟิร์นทำงานอีกก็ เป็นงาน <coughs> ขายต่างประเทศ งานขายต่างประเทศเนี่ยก็จะมีหน้าที่ในการจัดทำ invoice จะทำเอกสาร สำหรับโหลดก็จะได้แก่ invoice packing อะไรอะ เหมือน delivery plan invoice packing กรณีต้องมีของต้องมีจัดส่งของไปต่างประเทศเช่นเอกสาร หรือของสินค้าของเราเนี่ยไปต่างประเทศเนี่ยก็จะมี จัดส่งแบบไหนจัดส่งทางแอร์จัดส่งทางเรือถ้าจัดส่งทางแอร์เนี่ย ถ้าจัดส่งทางแอร์เนี่ยก็จะใช้บริการของ DHL ก็ทำการจองนู่นนี่นั่นก็เดี๋ยว คลิปหน้าเฟิร์นจะมาสอนเรื่องการ ส่งเอกสารส่งสินค้าทางแอร์เนาะ อันนี้ก็คือพูดคร่าวๆก่อนหลักๆงานต่างประเทศเนี่ยก็จะมีส่งสินค้าทางแอร์แล้วก็ทางเรือ เฟิร์นก็จะดูเรื่องของเอกสาร แล้วก็ ติดต่อกับชิปปิ้ง ต่อรองราคาเช็ค freight ราคา ค่าเรือค่าแอร์ ต่อรอง ราคาขอส่วนลด ต่างๆแล้วก็ในเรื่องของ ในเรื่องของการนำเข้าส่งออก การส่งออกนะอันนี้คือการส่งออกนะส่วนนำเข้าเนี่ยก็คือกรณีที่ มีการนำเข้าสินค้าหรืออะไหล่เข้ามาเนี่ยก็จะ เฟิร์นก็จะประสานงานเหมือนกันเช่นถ้าสมมติว่ามีอะไหล่มาจาก ลูกค้าเขาก็จะแจ้งมาทางอีเมลใช่ไหมคะแจ้งมาทางอีเมลแล้วเราก็ไปติดต่อประสานงานถ้ากรณีที่เขาใช้ของ DHL เราก็ติดต่อประสานงานกับ DHL ว่าเรามีสินค้านำเข้าเข้ามาจะต้องดำเนินการอย่างไรบ้างอะไรประมาณเนี้ย ก็เคลียร์ของเข้ามาแล้วก็ทำเรื่องให้กับบัญชีในการเบิกจ่ายเงินต่างๆไปแล้วก็อ๋อในการนำเข้าส่งออกสินค้าเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของใบขน อันนี้สำคัญมาก เดี๋ยวเฟิร์นจะมาสอน ครั้งหน้าเนาะจะมาเล่าไม่ใช่มาสอนจะมาเล่าเรื่องของการ ส่งออก สินค้าทางเรือแล้วก็ทางแอร์ว่ามีขั้นตอนแบบไหนตามที่เฟิร์นได้เคยได้ทำนะ อือฮึ <coughs> แล้วก็อะไรอีกล่ะ ทุกวันนี้เหรอ ก็มีงานในประเทศงานขายในประเทศ งานขายในประเทศตอนนี้หลักๆที่เฟิร์นทำเลยก็คือ รับ PO จากลูกค้า ลูกค้าเปิด PO มาเราก็รับ PO จากลูกค้ามาทำการ เปิดใบสั่งผลิต เข้าไปผลิตของข้างใน เมื่อผลิตได้แล้วก็จะต้อง มันก็จะมีแผนส่ง ทำแผนส่งลงออเดอร์ลงข้อมูลนะคะลงข้อมูลต่างๆอะไรเงี้ยว่า ส่งเมื่อไหร่อะไรยังไงถึงดิวส่งประมาณนี้พอถึงวันที่ส่งก็คือจะต้องทำการเปิดบิล ส่งให้บัญชี แล้วก็ ประสานงานกับลูกค้าว่า วันนี้จะมีส่งของ ก็ทำการจัดส่งให้ลูกค้าไปในส่วนของเรื่องการจ่ายเงินต่างๆก็จะเป็นหน้าที่ของบัญชี สโคปของงานขายเนี่ยมันก็ มีซอยยิบย่อยลงไปอีกเยอะนะเรื่องของการทำเอกสาร ต่างๆใบทบทวนลูกค้าเอ่ย อะไรอะใบเคลมการเคลมงานโอ้ลงไปลึกอะ แต่หลักๆเนี่ยก็คือหน้าที่ปัจจุบันประจำเลยก็คือ เปิดบิลไม่ใช่สิรับ PO ทำใบสั่งผลิต จัดส่ง เปิดบิล เปิดบิล แล้วก็พอสิ้นเดือนเนี่ยก็จะต้องมีการทำการเคลมสินค้าจากลูกค้าเนี่ยทำเอกสารงานเคลมสรุปงานเคลมเนี่ยให้กับทางบัญชี อันนี้ก็เป็นหน้าที่หลักๆเนาะ แต่ว่าในส่วนงานของเฟิร์นเนี่ยมันก็จะแบบยิบย่อยอะ่ะคือมันจุกจิกจุกจิก งานเนี่ยมันจะเขาเรียกอะไรอย่างมันจะมีเข้ามาเรื่อยๆนะคะมันไม่ใช่ว่าเนี่ยเราทำงานตัวนี้แล้วจะทำยาวไปเลยไม่ใช่ คือมันมีงานแทรกเข้ามาตลอดในระหว่างที่เฟิร์นอย่างเฟิร์นเปิดบิลอยู่อย่างเงี้ย ก็จะมีมาแล้ว ฮัลโหล คอมพิวเตอร์เสีย ฮัลโหลอินเทอร์เน็ตใช้ไม่ได้ อันนี้เข้าไม่ได้เซิร์ฟเวอร์เข้าไม่ได้ มีอะไรอ่ะ ลูกค้าโทรมา อันนั้นพังอันนี้พังเครื่องถ่ายเอกสารพังโทรศัพท์ใช้ไม่ได้ โอ้เยอะ อันเนี้ยมันก็จะมีปัญหาเข้ามาให้เราแก้ เยอะอยู่เหมือนกันแต่ว่ามันก็จะผ่านไปได้ เนาะ อันนี้คือ scope งานของงานธุรการ ในส่วนของเฟิร์นนะที่เฟิร์นเจอมา ในประสบการณ์การทำงานเนาะ ก็เล่าให้ฟังว่าใครที่ อยากจะทำงานธุรการ ใครที่อยากจะทำงานธุรการนะก็จะต้องเจอกับหนึ่งเลย งานการทำเอกสาร จัดพิมพ์เอกสารทำรายงานจัดเตรียมสถานที่งานจิปาถะ ที่จะเข้ามาแทรกได้ตลอดเวลาแล้วก็นัดประชุมโทรสอบถาม สถานที่หาข้อมูลให้กับฝ่ายนั้นฝ่ายนี้คอย support ฝ่ายต่างๆในทุกๆด้านคือจะต้องเป็นคนที่มีความ รอบรู้ มากๆนั่นแหละคือคุณต้องรู้ทุกอย่างไม่รู้ไม่ได้ คือจุดเนี้ยขอระบายเลย จุดนี้ขอระบายเลยนะ คือต้องรู้อ่ะ ใครถามอะไรมาต้องรู้ให้หมด เนาะต้องรู้ไม่รู้ก็อ๋อ เดี๋ยวหาคำตอบแป๊บนึงนะเดี๋ยวโทรบอกเดี๋ยวแจ้งกลับไปนะ คือน่าจะต้องยิ้มตลอดเวลาแล้วก็ต้องควบคุมตัวเองให้ได้ตลอดเวลา ก็สนุกดี ก็สนุกดีสำหรับใครที่อยากทำงานตรงนี้ก็ลองดู ลองทดสอบความสามารถของตัวเองดูเนาะว่าตัวเองจะทำได้หรือเปล่าถ้าเป็นคนที่มีความอดทนก็ทำได้ ทำได้จริงๆ ถ้าเฟิร์นทำได้ คนอื่นก็ต้องทำได้ โอเค อ๋อแต่เรื่องภาษาสำคัญนะ ถ้าคุณเป็นภาษาเนี่ยคุณจะมีชัยไปกว่าครึ่งเลย ของเฟิร์นภาษาอังกฤษเฟิร์นอ่อนไงเฟิร์นก็เลย ยากนิดนึงแต่ก็ทำได้แล้วก็ผ่านมันไปได้ ก็ ขอเป็นกำลังใจให้กับคนที่จะทำงานในสายงานเจ้าหน้าที่ธุรการหรืองานเลขาจะต้องทำใจยอมรับกับการรองรับอารมณ์ของคน การจุกจิกงานเอกสารที่จะต้องใช้ความรอบคอบ นะคะ ก็ขอฝากคลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะคะ บ๊ายบาย